สวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่แกงหน่อไม้ กับซี่โครงหมูนะคะแกงตี เนี่ยเก้าร้อยนะ เอาเดือดแล้วนะคะหน่อไม้ดองแกงกะทิ กับซี่โครงหมู อืมหอมร้อยพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ แกงแมวแกงกับซี่โครงหมูครึ่งกิโล หอมร้อย อันนี้ทำน้ำพริกปลาร้านะคะ หอมร้อยนะคะไปตุ๋ง เนื้อก็กรอบ ไอ้อื่นไม่ใส่นะคะใส่แต่น้ำตาลกับชูรสนิดเดียว ไอ้นมไอ้ไม่เค็มนะคะพอดองน้ำโต
โอ้ ฉันบอกเลยน้องทีนี้
หอมร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมหมูเปื่อยไก่แม่ว่าใส่เบกกูดยกลงเลย ไม่ได้ต้มหน่อไม้ไปกันกัน
ลูกเกลือป้าวัวใช่ไหม
หน่อไม้ก็ไม่ขึ้นนะคะ
นี่ ลูกเกลือนี่ ตัวต้มได้
เดี๋ยวตำน้ำพริกปลาร้านะคะสักลวก หอมแล้วนะคะ ซี่โครงหมูเปื่อยละ หอมร้อยพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแมวใส่ใบกูดเด็ดส่วนที่เหลือ เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ดองซี่โครงหมู หอมร้อยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ดองไม่เปรี้ยวกำลังดีไม่เค็ม ไม่ใช่ว่าไม่เปรี้ยวนะคะไม่เค็ม เผ็ด